สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ แต่สำหรับวันนี้นะผู้ชมเราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นช่อง TSN News นะผู้ชมเนาะเปลี่ยนจากคนหน้าตาดีนะครับ วันนี้เราใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะผู้ชม TSN News นะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาประเดิมช่องใหม่นะผู้ชม ซึ่งเราเปลี่ยนจากช่องคนหน้าตาดีมาเป็นช่อง TSN News นะผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะผู้ชม วันนี้เราเดินทางเข้าป่านะผู้ชม เรามาหาตัวเลขนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม มองไปก็เห็นเลข5กันก่อนเลยนะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นเลข5เลข7เลข9นะท่านผู้ชม957นะท่านผู้ชมเนาะ957นะท่านผู้ชม9559 5775 7997นะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข957นะท่านผู้ชม9559นะครับ5775นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น7997นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะครับ แต่วันนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นช่อง TSN News นะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข759นะท่านผู้ชม หรือ597นะท่านผู้ชมเนาะ7557 5995 7997นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในวันที่16กันยายน2563นะท่านผู้ชม มองเห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับพบกันบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชมซึ่งเราเปลี่ยนจากช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม มาเป็นช่อง TSN News นะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชม ยุงก็เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเพราะตอนนี้เราอยู่ในป่านะท่านผู้ชมเนาะเราเดินทางมาที่จอมปลวกนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินนะครับที่มองเห็นตัวเลขก็จะเป็น759นะท่านผู้ชม7557 5995 7997นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะครับท่านผู้ชม โหยุงตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชมกัดแอดมินด้วยท่านผู้ชม ยุงเยอะจริงๆเลยท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะเป็น759นะท่านผู้ชม7557 5995 7997นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง TSN News นะท่านผู้ชมหรือเป็นช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมก็จะเป็น759นะท่านผู้ชม7557 5995 7997นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขสวยๆในวันนี้นะท่านผู้ชมนะเราประเดิมชื่อช่องใหม่ ชื่อช่อง TSN News นะครับท่านผู้ชมซึ่งเราเปลี่ยนจากช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม มาเป็น TSN News นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย